ขณะนี้ฝนกำลังจะตก พายุกำลังจะเข้า มุ่งหน้าขึ้นฝั่งทางซีกตะวันตกของภูเก็ต โซนไม้ขาว รายงานจากอ้ายเก๋งเหล๋ง พุ้นแหล้ว นี่ เมฆกำลังก่อตัวเป็นไอทะเลขึ้น ตรงนี้จะเป็นฝนกำลังจะตกปรอยๆ ถึงแรงมาก จริงๆ นะนี่ ดู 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 จะลอยต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ ฝั่งนี้จะเมฆอยู่สูง แล้วก็จะลอย ลอย ลอยต่ำ ต่ำ ต่ำ ลงมา แล้วก็เป็นเมฆดำๆ เมฆขาวๆ อะไรจะเป็นดำๆ ดำๆ ดำๆ ไอ้นี่ไม่ใช่ภูเขานะ นี่เป็น นี่ภูเขา นี่ นี่ภูเขา นี่ นี่ภูเขา นี่ภูเขา อันนี้เมฆ เมฆ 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 โอเคนะ เคยเห็นหรือเปล่า ถ้าไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวซูมให้ดู ตามนั้นแหละพี่น้อง มาเที่ยวทะเลเด้อพี่น้อง เอาคันฮ่มมานำ อ้าว จัดไปนี่